คมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวามสสตังเอกังสมย,ยังพระคมาสวัติยังวิหารติเชตวเนเอานาตาปินติกาสะอารามีตาตะลักโผพระควาภิขูอามันเตสิพิขวติพระทันเตติเตพิขูพระควโตัวปจัสรสูพร,ระควาเอตถะ,ะโวจเ <c oughs> มตตายะพิขวเวเจโตวิบุติยาอาศัยวิตายะภาวิตายะระหุริกตายะยานิกตายะวัตุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารทายะเอกาจสานิสังสาปาติกังขา กตเมเอกาทัสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินภาปกัรสุปีนางปัสสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตาลักันตินาสะอาคิวาวิสังวาสตังวากัมมติตุวตงจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิัสีทัตติมุลอาสัมมุลโหกาลังกโลติปุตาลิงอปติวิชนโตพัมมะโลคูปะโคโหติ เมตตายะปิคเวเจโตวิมุตติยาอาศัยวิตายะพาวิตายะพาอุนิกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายาอนุจิตายะปริจิตายะสุสมารถายะอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังขาอัตถิอนุทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติอัตโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเลหิอนุทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเลหิโอทิโสภะณาเมตตาเจโตวิบุตติกติหาการเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิบุตติปัญจหาการเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหาการเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิบุตติทัสหาการเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหาการเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาอภิญาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะเลิรตุสัพเพปานาเวลาอภิญาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะเลิรตุสัพเพปุตตาเวลาอภิญาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะเลิรตุสัพเพปุขลาเวลาอภิญาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะเลิรตุสัพเพอัตภาวะปริยาปนาเวลาอภิญาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะเลิรตุติอิเมหิปจหากาเลหิอโนุทิโสพระนามตตาเจโตวิมุตติ กัตเมหิสัตหาการเลหิโอริโสพาลนาเมตตาเจโตวิมุตติสภาอิทธิโยเวลาอภิยาปัชานีคาสกีอัตานังปริหะมันตุ สัพเพปุริสาอเวลาอภิญาปชาอิคาสุขีอัตานังปาริหะรันตุส like e ัพเพอริยาอเวลาอภิญาปชาอิคาสุขีอัตานังปาริหะรันตุสัพเพอนาริยาอเวลาอภิญาปชาอิคาสุขีอัตานังปาริหะรันตุสัพเพเทวาอเวลาอภิญาปชาอิคาสุขีอัตานังปาริหะรันตุสัพเพมนุษย์อเวลาอภิญาปชาอิคาสุขีอัตานังปาริหะรันตุสัพเพมินิปติกาอเวลาอภิญาปชาอิคาสุขีอัตานังปาริหะรันตุสิ อิเมหิสัตหการเลหิโอริโสพระนาเมตตาเจโตวิบุติกัตเมหิทัสหการเลหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิบุติสัพเพปุรัติมายทิสายัสตาเวลาอภิยาปชาณีคาสุขีอัตานาปริหะรันตุสัพเพปชิมายทิสายัสตาเวลาอภิยาปชาณีคาสุขีอัตานงปริหะรันตุสัพเพอุตลายทิสายัสตาเวลา อภิย야ปชาณีคาสุกีอัตตาังปริหะรันตุสัพเพทักคินายัติสายยัสตาอเวลาอภิย야ปชาณีคาสุกีอัตตาังปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายยัสตาอเวลาอภิย야ปชาณีคาสุกีอัตตาังปริหะรันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายยัสตาอเวลาอภิย야ปชาณีคาสุกีอัตตาังปริหะรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายยัสตาอเวลาอภิย야ปชาณีคาสุกีอัตตาังปริหะรันตุสััพพเททกิิายะอนุ ยัายะสตาเวลาอภิญาปชาณิคาสุขีอัตตานังปะริหะรันตุสเพเหตุที่มายัทิสายะสตาเวลาอภิญญาปชาณิคาสุขีอัตตานัปปะริหะรันตุสเพอุปนิมายะทิสายะสตาเวลาอภิญญาปชาณิคาสุขีอัตตานังปะริหะรันตุสเปุรธติมายัทิสายะปานาเวลา อาภิญญาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปชิมายะทิสายะปานาอเวลาอาภิญญาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพอุตลายะทิสายะปานาอเวลาอาภิญญาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพทัคขินายักทิสายะปานาอเวลาอาภิญญาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปานาอเวลาอาภิญญาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปชิมายะอนุ ที่รายละเานยาอเวลา อภิยญาปชานีคาสุข hmm. ีอัตานังปริหะลันตุสภเอุตลายะอนุทิสายะปานาเวลาอภิยญาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะลันตุสภเทักินายะอนุทิสายะปานาเวลาอภิยญาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะลันตุสภเเหติมายะทิสายะปานาเวลาอภิยญาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะลันตุสภเอุบุริมายะทิสายะปานาเวลาอภิยญาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะลันตุสพเประ ติมายติสายะปูตาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันโตะตะเพปัชมายติสายะปูตาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันโตะตะเพอุอตลายติสายะปูตาเวลา อภิยญาปชานิกาสุขีอัตานังปริหะรันตุสเปทัคินายทิสายาปูตาเวลาอภิยญาปชานิกาสุขีอัตานังปริหะรันตุสเปปุรัติมายะอนุทิสายาปูตาเวลาอภิยญาปชานิกาสุขีอัตานังปริหะรันตุสเปปัชิมายะอนุทิสายาปูตาเวลาอภิยญาปชานิกาสุขีอัตานังปริหะรันตุสเปอุตลายะอนุทิสายาปูตาเวลาอภิยญาปชานิกาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพทัคิ นายาอนุทิสายะภูตาเวลาอภิญญาปชานีคายสุขีอัตตานังปริหะนันตุสเพเหติมายะทิสายะภูตาเวลาอภิญญาปชานีคายสุขีอัตตานังปริหะนันตุสเพอุปนิมายะทิสายะภูตาเวลาอภิญญาปชานีคายสุขีอัตตานังปริหะนันตุสเพปุลเิมายะทิสายะภุกลาเวลา อภิยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปชิมายะทิสายะปุกลาเวลาอภิยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพอุตลายะทิสายะปุกลาเวลาอภิยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพทกีนายะทิสายะปุกลาเวลาอภิยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปุรธิมายะอนุทสายะปุกลาเวลา อภิยญาปชาณีคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพปเชมายะอนุริสายะปุกุลาเวลาอภิยญาปชาณีคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพอุตรายะอนุริสายะปุกุลาเวลาอภิยญาปชาณีคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพทักขินายะอนุริสายะปุกุลาอเวลาอภิยญาปชาณีคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุกุลาอเวลาอภิยญาปชาณีคาสุขีอัตานังปริหะนันตุ จะเป็นอุปนิมายาทิสัยญ,ญาปุกลาอเวลาอภิยาปัญญาค่ะสุขุมัตตาในุันิมาอนตุ สัพเพปุรติมายะชริสายะอภิภาวะปริยาปนาเวลาอัภิยาปชาอานิคสุขีอัตานังปริหะลันตุสัพเพปัจชิมายะชริสายะอภิภาวะปริยาปนาเวลาอัภิยาปชาอานิคสุขีอัตานังปริหะลันตุสัพเพอุตลายะชริสายะอภิภาวะปริยาปนาเวลาอัภิยาปชาอานิคสุขีอัตานังปริหะลันตุสัพเพทกินายะชริสายะอภิภาวะปริยาปนาเวลาอัภิยาปชาอานิคสุขีอัตานังปริหะลันตุสสัััพพเปุทิมาายยะะออนต อาวะปริยาปันนาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพอุตลายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนา นาเวลาอาภิญาปชานีคาสุขีอัตตาังปริหะรันตุสเปอุปนิมายทิสายะอรภาวะปริยาปนาเวลา อภิยาปชานีคาสุกีอัตานังปริหะรันตุสภาปุรธิมายัติสายะอิทธิโยเวลาอภิยาปชานีคาสุกีอัตานังปริหะรันตุสภาปชิมายัติสายะอิทธิโยเวลาอภิยาปชานีคาสุกีอัตานังปริหะรันตุสภาอุตลายัติสายะอิทธิโยเวลาอภิยาปชานีคาสุกีอัตานังปริหะรันตุสภาตักกินายัติสายะอิทธิโยเวลาอภิยาปชานีคาสุกีอัตานังปริหะรันตุ สัพภาปุรติมายะอนุทิสายะอิติโยอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพภาปชิมายะอนุทิสติสายะอิติโยอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพาอุตลายะอนุทิสายะอิติโยอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพาธักขินายะอนุทิสายะอิติโยอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพาเฮธิมายะทิสายะอิติโยอเวลา อภิยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสภาอุปนิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภิยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภิญาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปชิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภิยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพโอตลายะทิสายะปุริสาอเวลาอภิญาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพทกีนายะทิสายะปุริสาอเวลาอภิยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอภิญาปชานีคาสุขี อัตตานังปะริหะรันตุสัพเพปชิมายะอนุทิศายะปุร ah ิสาอเวลาอภพญญาปัจจานีคาสุขีอัตตานังปะริหะรันตุสัพเพอุตลายะอนุทิศายะปุริสาอเวลาอภพญญาปัจจานีคาสุขีอัตตานังปะริหะรันตุสัพเพทัคยนายะอนุทิศายะปุริสาอเวลาอภพญญาปัจจานีคาสุขีอัตตานังปะริหะรันตุ สัพเพเหติมายัติสายะปุริสาอเวลาอัิญญาปชาณิคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพอุปนิมายัติสายะปุริสาอเวลาอัิญญาปชาณิคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพปุรัติมายัติสายะอริยะอเวลาอัิญญาปชาณิคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพปัิมายัติสายะอริยะอเวลาอัิญญาปชาณิคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพอุตลายัติสายะอริยะอเวลาอัิญญาปชาณิคาสุขีอัตตานังปร ภาริยารังตุสัพเพทัคิณายัชิสายะอริยาเวราอภิญญาปชาณิคาสุขีอัตานังปาริหะรันตุสัพเพปุริตมายะอนุติสายะอริยาเวราอภิญญาปชาณิคาสุขีอัตานังปาริหะรันตุสัพเพปติมายะอนุติสายะอริยาเวราอภิญญาปชาณิคาสุขีอัตานังปาริหะรันตุสัพเพอุตลายะอนุติสายะอริยาเวรา อาพยาปชาลิกาสุขีอัตานังปริหารันตุสเปทขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอาิยาปชาลิกาสุขีอัตานังปริหารันตุสเปเหติมายะทิสายะอริยาอเวลาอาพยาปชาลิกาสุขีอัตานังปริหารันตุสเปอุปนิมายะทิสายะอริยาอเวลาอาิยาปชาลิกาสุขีอัตานังปริหารันตุสเปปุรัติมายะทิสายะอริยาอเวลา อภยญาปานันญคาสุกิอัตานังปริหะลันตุสเปปชิมายะทิสายะอนัติยาอเวลา อาภิญญาปชาณิขาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพอุตตะลายทิสายะอนันติยาเวลาอาภิญญาปจานีขาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพทักคินายทิสายะอนันติยาเวลาอาภิญญาปจานีขาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพบุรัติมายะอนุทิสายะอนันติยาเวลาอาภิญญาปจานีขาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายยะอนันติยาเวลา อาภิญญาปชาณีคาสุขีอัตตานังปะนิหะลันตุสเปอุตลายะอนุทิสัยยะอนริยะอเวลาอาภิญญาปชาณีคาสุขีอัตตานังปะนิหะลันตุสเปทักขินายะอนุทิสัยยะอนริยะอเวลา อภิยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพเหตุที่มายาทิสายะอนัลิยาอเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพอุปนิมายะติสายะอนัลิยาอเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปุรติมายาทิสายะเทวาอเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะรันตุ สัพเปปชิมายะทิสายะเทวาอเวลาอภิยาปชาอริกาสุกิอัตตานังปะริหะลันตุสัพเพอุตลายะทิสายะเทวาอเวลาอภิยาปชาอริกาสุกิอัตตานังปะริหะลันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาอภิยาปชาอริกาสุกิอัตตานังปะริหะลันตุสัพเพปปุรัติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภิยาปชาอริกาสุกิอัตตานังปะริหะลันตุสัพเปปชิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลา อภิยญาปชาณีคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภิยญาปชาณีคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภิยญาปชาณีคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาอภิยญาปชาณีคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุ สเพอุปนิมายทิสายะเทวาอเวลาอภิยาปชานิคสุขีอัตานังปริหะรันตุสเพปูรัติมายทิสายะมนุสสาอเวลาอภิยาปชานิคสุขีอัตานังปริหะรันตุสเปปชิมายทิสายะมนุสสาอเวลาอภิยาปชานิคสุขีอัตานังปริหะรันตุสเพอุตลายทิสายะมนุสสาอเวลา อภิญญาปัญญาใีคาสุกิอัตตาดังปวณิหะลันตุสัพเพทคีนายาชิสายะมนุษย์อเวลาอภิญญาปัญญาใีคาสุกิอัตตาดังปวณิหะลันตุสัพเพปุรัติมายะอันชิสายะมนุษย์อเวลา อภิยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปชิมายะทิอะนุทิสายะมนุสสะอเวลาอภิยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพอุตลายะอนุทิสายะมนุสสะอเวลาอภิยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพทกินายะอนุทิสายะมนุสสะอเวลา อาภิยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปัญหาเลนตุสภัยเหตุทมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอาภิยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปัญหาเลนตุสภัยอุปนิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอาภิยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปัญหาเลนตุสภัยปุรัติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอาภิยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปัญหาเลนตุสภัยปชิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลา อภิยาปชานิคาสุกีอัตตานังปริหะเลนตุสัพเพอุตลายาชิสายะอุนิปติกาอเวลาอภิยาปชานิคาสุกีอัตตานังปริหะเลนตุสัพเพทกินายาชิสายะวุนิปติกาอเวลาอภิยาปชานิคาสุกีอัตตานังปริหะเลนตุสัพเพปุรติมายะอนุชิติสายะวุนิปติกาอเวลาอภิยาปชานิคาสุกีอัตตานังปริหะเลนตุสัพเพปัจฉิมายะอนุชิสายะวุนิปติกาอเวลา อภิยญาปชาอนิคารโสกีอัตานังปริหะลันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะวิริปติกาอเวลาอภิยญาปชาอนิคารโสกีอัตานังปริหะลันตุสัพเพรักินายะอนุทิสายะวิริปติกาอเวลาอภิยญาปชาอนิคารโสกีอัตานังปริหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะวิริปติกาอเวลาอภิยญาปชาอนิคารโสกีอัตานังปริหะลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวิริปติกาอเวลาอภิยญาปชาอนิคารโสกีอัตานังปริหะลันตุติ อิเมหิ Asia, so spring, another, Hence, no dropped, okay, ัตาการเลหิทิสาพระลนาเมตตาเจโตวิม uh, uh, ุติสัพเพสังสตานังปีละนังวัชชตวาอภีละนายะอุปคสาตังวัชชตวาอนุปคาเตนะสันตาบังวัชชตวะสันตาเปนะปริยธานังวัชชตวาปริยธาเนนะวิเหสังวัชชตวาอวิเหสายะสัพเพสตาเวลิโนโหตุมาเวลิโนสุขิโนโหตุมาทุกิโนสุขิตตาโหตุมาทุกิตตาติอิเมหิอัตาการเลยิ สัพเพสตัตตาเมตตาญาติเมตตาตัางธรรม,มังเจตยติติเจโตสัพพะปยาปาทะปริยุทธานิหิมุจดีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพัมมะวิหารภาวนานิทิตาทุกขปัตตาชนิดทุกขาพยัปัตาชนิดพระยาโสกปัตตาชนิดโสกาหอนตุสพัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทานสัพเพเทวานุโอทันตุสัพสังปฏิสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายศีลังละขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุขันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรัตตาปเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจะเตชีนะละขังปัญธาวิสัพพโสสัพเพพุทธาภรัตาปเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจะเตชีนะละขังปัญธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรัตาปเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันเจตเชนะละขังปัญธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภรัตาปเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันเจตเชนะละขังปัญธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภรัตาปเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันเตเชนะละขังปัญธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภรัตาปเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันเตเชนะละขังปัญธามิสัพพะโส สัพเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพัะหลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพัะหลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพัะหลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้คนจากทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโป,ปรดบนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเดือนยอดเศรษฐีเดืนวายครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิทจงสมสรสักสิกรรทุกประการเธอสาธุ